เจ้าสี่
หมื่นสาม
ตีตา
โอ้โหระวังพระพิฆเนศร่วงนะมีตัวเดียว พระพิฆเนศระวังร่วงนะมีองค์เดียว
มึงก็เปิดให้มันสุดหน่อยสิเออ
เออมันก็สุดเพลงเปิดดังๆหน่อยสิ
เออเปิดดังๆ
เออ
โชว์สบู่หน่อยแล้วหกสิบเก้าจ้า
มาแล้วเนี่ยนะ สุดยัน
แม่ปากซีดเขาบอกว่าเหมือนต่อ
แม่ปากพี่เขาเขาบอกว่าหนวดปอบเอาลิปมาก่อน เอาแบบเลือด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 นี่มันเลือดเลือด
แม่ขายกันแดดหน่อยลูกค้าขอกันแดดครับ
แม่นางเจ้า
แม่กันแดดก่อน
แม่นางเจ้าแม่นายเฮย
ที่พี่รักถือละร้อยหกเก้าตอนนี้
มึงว่าไปเรื่อย
จริงๆแม่
บ้า
ร้อยหกเก้า
อันนี้มันสามสิบกรัมสามสิบกรัมเนี่ยหกร้อยเก้าสิบถ้าสิบห้ากรัมจัดให้
สิบห้ากรัมสิบห้ากรัม อ่ะ
สิบห้ากรัมจัดให้ร้อยเก้าเก้า
ไม่ร้อยหกสิบเก้า อุ้ย
ร้อยหกเก้าที่เหลือคูปองใครนะ
กูฟังพี่แท็ก
โอเคได้
แต่เข้าเนื้อแม่นะ
มันใจก็ว่า มันใจกันแน่
ใช่ใช่ครับแม่
เพราะจะปล่อยผีปล่อยสางมาได้นะมันจะมาโปรปล่อยผีปล่อยสางไม่ได้นะคะมันขาดทุน
อ่ะโปรปล่อยผีปล่อยสางครับกันแดดร้อยหกสิบเก้าบาทหมดเลย
โอเค
อยู่เป็นสุข ผีฟ้าเอ้ยหมู่เฮาเต้นร
ลูกค้า ลูกค้าเหมือนไม่เคยกดกันมาก่อนกดสบู่ไปทีพันสองพันนะ
เออ มึงกดมึงกด
ผีฟ้าเอ้ยหมู่เฮาตั้มข้าว
แม่คนกด
นี่ไงแม่แม่เนี่ยแม่
คนกดของแม่ไปจะร้อยออเดอร์ละ
นางตาดีอะอย่างมึง มึงต้องมีต้นกล้วยนะมึงควรจะมีต้นกล้วยสักต้น
สิบนาทีร้อยออเดอร์แล้วแม่เนี่ย
แม่สิบทีร้อยออเดอร์นะ
เออ
สุดยอด
สิบนาทีร้อยออเดอร์
เออ
เมื่อวานยังแพ้ไม่หมดเลยจ้า
เลิศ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 เมื่อวานยังแพ็คไม่หมดเลยจ้า
จ้าตรงนั้นหน้าจ้า
จัดไปจ้าวันนี้โปรปล่อยผีจ้า
จ้า ทุกคนทุกคนใครอยากได้โปรปล่อยผีใครอยากได้โปรปล่อยผีบอกบอก
เอาเอาเอา
บอกบอกใครอยากได้ใครอยากได้
เอาไปแล้วไปดังๆหน่อย
ใครอยากได้โปร
ร้อยหกสิบเก้า
ไปไปเลย
ใครอยากได้โปรปล่อยผีอยากได้ไหมโปรปล่อยผีโปรปล่อยผีอยากได้ไหม
บาทนะจ๊ะ
ถ้าอยากได้กดกดได้มาถ้าอยากได้กดได้มา
เดี๋ยวขออีกสี่นาทีนะแม่พอแม่เดี๋ยวมีลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าพอ
เดี๋ยวโปรปล่อยผี
ได้
อยากได้เลือด
อ่ะทุกคน
เลือด เลือด
เขา
แม่จ๋า
เขาว่าดาฟ้านี่ขวัญเขาว่าฮะ
พี่แท็กขอโปรปล่อยผีนะ พี่แท็กขอโปรปล่อยผี
โปรปล่อยผีมีไหม
เนี่ยนะคะแก้สิวนะจ๊ะเว้ยปกติร้อยเก้าเก้านี่ใครใครเอาราคากูลงอีกวะแม่งร้อยแปดสิบหกมึงขายไปได้ยังไงกำไรสามบาทไม่ได้นะ
จ้ะ
ยังไงเนี่ย
แม่อ่ะ
ร้อยแปดสิบหกบาทเนี่ยได้สองก้อนแท้ร้อยแปดสิบหกเนี่ย
ให้โอกาสเคลียร์กับพี่แท็กเรื่องเมื่อวานหน่อยอ่ะ
คืออะไรเนี่ยพวกมึงยังไงกันเนี่ยแล้วมึงอาศัยกูจังหวะกูเผลออยู่เนี่ยแล้วไม่แต่ฉันฉันย้อนไปดูแล้วฉันอนุมัติฉันอนุมัติตะกร้าไหน
ทุกตะกร้า
ไม่ใช่
ไปไปเขียนเลยไปเขียนเลยทุกคนอนุมัติตะกร้าแต่เขียนดิ
ไม่ใช่ฉันบอกว่า
แม่บอกแม่อนุมัติแม่บอกว่าจัดโปรไปเลยโปรดีแม่บอกอย่างงี้
ที่มาลงอยู่แม่อนุมัติสามร้อย
เจอมาแล้วสามร้อยแม่อนุมัติแม่แม่
กูอนุมัติสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือสองร้อยเก้าสิบ
ใช่แม่อนุมัติแม่
แต่ว่ามึงบอกว่าเนี่ยขายสามแล้วกูขายไงสองร้อยเก้าสิบ
แม่อนุมัติแม่เราจับมือกันแล้วทุกคนรู้ทุกคนเป็นพยานอยู่ในนี้
ทุกคนบอกว่ามีคลิปอยู่ค่ะ
เออมีคลิปอยู่จับมือกันด้วย
พูดว่าสามร้อยสามร้อยสามร้อย
ใช่ใช่ใช่ทุกคนใช่ใช่ใช่ไหมใช่สิใช่เนี่ยพิมพ์มาเลยว่าใช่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 
ต่อไปได้อย่างกระต่ายเนี่ย
นี่ใช่ค่ะ
มันต้องมีสติสักคนหนึ่งนะ
ใช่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 นี่ใช่มีคนพิมพ์นี่ใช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 ่
นะดรมาริกาสกินแคร์นะไม่ใช่ผักบุ้งกลางหนอง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะนี่ใช่แม่แม่ดูใช่ค่ะ
มึงจะขายสินค้าสกินแคร์ดรมาริกาเหมือนถูกเหมือนถูกปั่นเปิ้ลเหมือนผักบุ้งกลางหนองไม่ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เออมึงจะขายถูกเหมือนผักบุ้งกลางหนองได้จะได้ไง
แม่อยากรู้ป่ะว่าพี่แท็กขายอะไร
คำถามก็คือมันต้องมีสติสักคนนึงถ้าคนนั้นไม่ใช่กูไม่ใช่แจ็คก็ต้องเป็นใครสักคนนึงอ่ะแล้วทำไมอนุมัติเนี่ย
ไอ้ไม้
ไอ้ไม้
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
แล้วมันงวงเงียไหมไอ้ไม้
ไอ้ไม้อยู่
ไม่มาเลยแม่ไล่ออก
ก็นี่ไง
นี่ทุกคนบอกว่าใช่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 ค่ะ
วันนี้เนี่ยแพ็คของเจ็ดร้อยออเดอร์ แล้วเจ็ดร้อยออเดอร์ปุ๊บบ้านเขียวบ้านดำบ้านแดงบ้านอื่นเนี่ยสารพัดมามาขอทวงของหมดเลยอ่ะ
ไอ้จ๋าแม่จ๋าจ๋าจ๋าด้วยจ๋า
เออ
ใช่จ๋าเป็นคน
ไอ้จ๋าบอกมีราคา
ใครใครเป็นคนคิด
ไอ้จ๋า
เธอรู้ไหมทุนหายกำไรหดต้นทุนหดกำไรไม่มีขาดทุนกำไร
กำไรเท่าไหร่
หกสิบบาทยี่ห้าขาดทุนหมดเลยกำไรสามสิบกำไรสามสิบสี่สิบกูจะมานั่งเงี้ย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 นั่งเงี้ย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 กำไรอะชิ้นละหกสิบบาทบาทไปเลยกำไรสี่ชิ้นหกสิบเนี้ยใครเขาขายกันอ่ะ
ใช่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 ทุกคนใช่ราคานี้ก็บอกไม่
ว่าไปเลยกูจะพิมพ์รีพายนะมาขายของทุกอย่าง
สบู่ดำก้อนหนึ่งสบู่แดงก้อนหนึ่งแล้วก็กันแดดหลอดเดียวเอง
สามอย่างนั้น
สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทไอ้สองร้อยเจ็ดสิบบาท
อะไรนะ
สองร้อยเจ็ดสิบ
บ้านมึงรู้ไหมมูลค่าเท่าไหร่
มันมีคูปอง
รวมแล้วมันสี่ร้อยกว่าบาทนะ
หกร้อยไม่ใช่เหรอ
ไอ้ร้อยเก้าเก้ากันแดดเราลดมาแล้วไงปกติมันต้องสามสี่ห้าใช่ไหมเราก็ลดให้ลูกค้าร้อยเก้าเก้า
ถือว่าเป็นความผิดพลาดแล้วกันแม่
แล้วทีนี้เรามามัดรวมกันเหรอ
ใช่
แล้วสามชิ้นนะนะ
ก็ขายไปสามร้อยกว่าบาท
อุ้ยแต่ไม่น่าล่ะตอนนี้แตกแตนหมดเลยเจ็ดร้อยออเดอร์ยังส่งไม่ครบเลยพรุ่งนี้ต้องส่งต่อนะเฮ้ยกูนี่เหนื่อยว่ะมันสมควรคบกันไหมเนี่ยพวกนี้เนี่ย
ไม่น่าบอก
แทน
อะไรเหรอแม่อะไรอะไรเหรอ
ทุกคน
เมื่อวานเหรอ
เมื่อวานอะไรเมื่อวานเกิด
อะไรคนลุกอยู่เลย
คนลุกอะไรคะ
อะไรก็ไม่ได้อะไร
แต่หนูเก่งเหรอ
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
แล้วโทรหาพ่ออีกแล้ว
ไม่ใช่ก็บอกบอกเฉยๆว่าเออมานะเราก็ต้องบอกเขาก็บอกเขาว่าวันนี้พี่ย่ามาเราก็
สวัสดีค่ะจะพักเดี๋ยวพี่ดูช่องให้
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่กับพี่ย่าดูช่องให้
โอ้ยพี่อย่าเลย
ไม่รู้ว่าเป็นช่องแกไว้
เออเออแค่แค่แค่รู้แค่นี้พอเฮ้ยตะกุกตะกักตะกิกตะกัก
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
เออเรื่องมันเป็นอย่างนี้
แล้วพี่อยู่ในเหตุการณ์พี่ไม่ห้ามเขาล่ะ
พี่ห้ามอะไรได้ละแกพี่เกรงกิเดสกามากเนี่ยปวดกล้ามเนื้อหมดแล้ววันนั้น
เนี่ยอยู่กับพี่เอกอยู่กันก็ห้ามเขาสิเขาทำอะไรก็ห้ามเขาห้ามเขาบ้าง
ห้ามไม่ได้พี่ก็คือยุอยู่แล้ว
เออไม่ต้องยุไม่ต้องยุ
พี่เป็นยุ
แต่ยุทำไมล่ะพี่ก็มีอะไรก็อันนี้บ้างเออห้ามห้ามบอกว่าเด็กนะอย่านะอะไรเงี้ย
ไม่มีไมค์ขยายเสียงอะไรพวกพี่หรอ
โอ้ยไม่ต้องมีเนี่ยพี่เสียงดังอยู่แล้ว
นี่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 
ช่องก็ต้นทุนต่ำอุ้ยแต่ถ้าพูดดังไป อุ้ยเขาบอกช่องเขาต้นทุนต่ำจังเลยอะค่ะช่องคุณธัญญามีไมค์ตั้งเจ็ดอันน่ะ
เออพี่ย่ามาช่องผมอะพี่
เอาพี่เพชรมา
อ๋อแล้วเป็นไงน้อง
ครับ ก็ก็เดี๋ยวกำลังจะขายครับพี่
อ๋อ
พี่พี่พี่ไม่ว่าอะไรใช่ไหมพี่
แล้ว
ก็เขาจะไปว่าอะไรก็จะมา
จะไม่ทำอะไร
ไม่ได้ว่าเลยเนาะทำมาหากินนะพี่เนาะ
อีแท็กอีแท็กอีแท็กจะโทรไปทำ
อืม
ให้เด็กพูดอะไรกัน
ครับพี่พี่พี่อย่าทำเสียงนิ่งๆดิพี่ร่าเริงเหมือนคุยกับผมปกติดิพี่
ไม่นี่นี่เริ่มไลฟ์แล้วเหรอ
ครับผมไลฟ์แล้วครับพี่
อ้าวอ้าว
พี่เป๊ก
โอเค
แต่แต่
ฮะ
อ้นค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่พี่เป๊กตรงเออ
ไม่ถูกมา
เขาเขาไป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 บอกเขาว่าเออพี่ย่ามาตรงนี้นะไปได้ไม่ต้องเป็นห่วง
เมื่อวานเคยไป
อีแท็กเขายังไม่รู้ว่ากูมา
อ๋อ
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 แค่นี้นะ
แล้ว
เอาเดี๋ยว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 มาอยู่ดีวางใจเย็นหน่อยพี่
มีมี
เออพี่แล้วแล้ว
ตามมาลิกิ่งอาจารย์ตามมาลิกิ่งติ่งมาริกาค่ะ
พี่พี่ พี่พี่ไอรายการพี่เนี่ยมีคนเขาบอกว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อรายการนะไอคนละเป๊กอ่ะ
อืม
ชื่อมันชื่ออะไร
พี่เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็น
ทำไมพี่
เปลี่ยนชื่อเป็นคนละหลายเป๊ก
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้
เฮ้ย
โอ้ยอุ้ย
นะนะครับพี่
เออ เออเออไว้พี่พี่เป๊กแล้วแล้วแล้วมาพี่จะออกมาบ้านได้ไหมเลยเอารถตู้ไปรับได้ไหมเนี่ย
ตู้รถตู้อะไรอ่ะ
เอารถไปรับได้
ไหนนี่ไลฟ์เริ่มไลฟ์กันยังอ่ะ
ไลฟ์ไลฟ์แล้วครับพี่ไลฟ์แล้วครับพี่
ไลฟ์แล้วเริ่มจะไลฟ์แล้วเริ่มจะไลฟ์แล้ว
อ๋อเริ่มไลฟ์แล้วแล้ว
อันนี้นี่นี่พี่พี่ถามจริงๆเออคนอยากรู้เยอะมากผู้หลักผู้ใหญ่อยากรู้หมดเลยนี่ถามดรวริกาตลอด
ผู้หลักผู้ใหญ่
พี่ปองพี่ปองพี่ปองก็ถามตลอดบอกว่าตกลงเนี่ยเขารักกันอยู่ไหม เราเราพูด
ถามเหมือนเมื่อวานเลยอะ
ไม่เราเราพูดเราพูดเราพูดไปสิว่าเรารักเรารักเขาอยู่ไหมเรารักเขาไหมล่ะ
ด็อกเตอร์
เสียงไม่ได้
พูดแต่พูดเบาๆ
เออนี่มันมองเห็นหน้าไหมเนี่ยผมมองไม่เห็นนะ
อ๋อโอเคโอเคพี่พี่อยากเห็นได้ใช่ไหมได้ผมจัดให้พี่
แล้วไอ้ที่เขาบอกว่าพี่ไปง้อพี่พี่ยาเนี่ยพี่ง้อยังไง
เปิดเปิดวิดีโอที่ทำยังไง
พี่ง้อยังไงเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจว่าพี่
พี่เป๊กพี่เป๊ก
เอ อ
เออเออยังไงเออยังไง
เออยังไง
พี่เป๊กสวัสดีค่ะ
เรารักเขาเราก็บอกเขาเรารักเขาเราบอกรักตลอดใช่ไหมล่ะ
โอ้ยไม่ง่ายนะ
อ้นลุ้นว่าพี่จะตอบว่าอะไรอ้นลุ้น อ้นลุ้นพี่
แล้วเวลานั่งอยู่เราก็บอกว่ารักเขารักเขาแล้วยังไงล่ะเราจะมาอะไรยังไง
มันจะไม่รักไงที่ถามตลกนะ
เห็นไหม ใช่ไหม เรารักมากใช่ไหม
ทำทำแล้วใช่ไหมพี่ทำใช่ไหมทำใช่ไหม
แล้วพี่เป๊กก็ไม่กล้าด่าดรมาริกาไง
ที่ ที่ที่นี่เขามีชำกันแปดขวดนะถ้าพี่มานี่ละแฉะเลยล่ะ
แค่เลยอะขายอะไรวันนี้
ขายเยอะไปหมดเลย
ใหญ่ได้ไปหมดเลยวันเนี้ย
ขายซีขาย
แล้วนี่อ่ะ
เดี๋ยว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 พี่ย่าไม่คุยเลยตอนนี้พี่ย่าไม่
ขายมาค่ะ
เออ
พูดด้วยเอาดีๆนะ
ยังไงเอาดี
เออ
คุยเรื่องดิน้อง
ๆพี่ย่ามาช่วยขายบะหมี่
เออดูที่พี่ย่าเขารักพี่นะเขาขายบะหมี่ให้ด้วยพี่
มาขายบะหมี่แล้วก็กำลังหาหาสถานที่ปล่อยบะหมี่ให้ด้วยเดี๋ยวจะไปขายหนุนแนวนุ่งเนี่ยนะขายหมดเลยตอนนี้
สถานที่ปล่อยบะหมี่
สถานที่ปล่อยบะหมี่คืออะไรอ่ะ ที่ขายไง
ไม่ใช่คนดูไลฟ์เขาจะเห็นเราเลย
เห็นดิพี่เขาเขาเขาได้แค่ยินเสียงเขาว่ารู้รู้จักแล้วพี่
เอาเอาเอาแค่นี้เอามึงเอานี่แหละเออถือเลยเอามึงตามนี้เออเออหล่อนะเราอ่ะ เออ
ได้ไง
เออ
อะไรนะอะไรนะ
อ่า
อะไรนะ
เรียกตัวเองมาขนาดนั้น
ปักตะกร้าแล้วเหรอ
เออ
เออ
เอออ่ะอันนี้สิอ่ะพี่ย่าอยากขายเลยพี่ย่าอยากขายเลย
เอาสิ เอาสิสะบัดบ๊อบอ่ะ
เดี๋ยวนะขอขอบอกราคาแป๊บนึงได้ป่ะ
เออได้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 
วีซีสองร้อยเท่าไหร่วะ
ราคาดีมาก
โอ้ราคาราคา
สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบเก้า
พี่ย่าไม่ต้อง พี่ย่าไม่ต้องห่วงเวลาวันนี้เวลาที่เหลือ
สองสี่เก้า
สองหนึ่งเก้าหรอสองหนึ่งเก้า
เออ
สองหนึ่งเก้า
เหรอสองหนึ่งเก้าลดไปเลย
สองหนึ่งเก้านะวีซีกับนมผึ้งจ้ะ
เออเอางี้หลวงพี่หลวงพี่
พี่เชื่อหลวงพี่
เอางี้หลวงพี่หลวงพี่
ดีจริงเชื่อหลวงพี่
หลวงพี่ล้างก่อน
อ่ะเดี๋ยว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 หลวงพี่ต้อง
ดีดี
หลวงพี่
ล้างก่อน
อ่ะ
หลวงพี่ล้างก่อน
เอาแม่ลาดลาดเลยลาดเลยแม่ลาดลาดเลย
หลวงพี่ขอโทษนะคะขอ ขอสมานะ
ลาดเลย ลาดเลยแม่แม่ลาดเลยโอ้ยลาดเลยแม่
ไม่ใช่
กูว่าแล้วต้องมาพรุ่งนี้ไอเราก็จนพนมมือรอ
ไม่ เอาเอาก็มึงบอกให้กูลากไปเถอะ
ระหว่างนี้อย่าดูเพลินนะฮะ กดไปด้วยกดไปด้วยนะฮะกด
กดด้วยกดด้วย
ก็มึงบอกให้กูลากมาจ้ะ
ไปด้วย ดีจริงๆ
ลาดพี่เขา
แล้วแล้วสบู่ก้อนหนึ่งเนี่ยมันผมบอกราคาก่อนนะร้อยเก้าสิบบาทใช้ได้สามเดือนสามเดือนเนี่ยมันตก
ไม่แล้วก็ไม่บอก แล้วก็โอ้ย มึงไม่บอกล่ะ
หารออกมาสามเดือนเนี่ยตกวันละส้องบาทนะเดือนละหกสิบบาทหก
โอ
สามสิบแปดตกวันละสองบาทล้างล้างเช้าหนึ่งบาทล้างเย็นหนึ่งบาท
กดกดกด ร้อยห้าสิบเก้าบาท ปกติขายอยู่สองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้ ซื้อไปหนึ่งก้อน แถมอันนี้ไอ้ฟรีนี้ไปเลยนะครับ
เอาสบู่ เอาสบู่ไปให้พี่
นี่
แม่แล้วผมก็มายืนตรงเนี้ย
เฮียมึงหันกล้องไปดิ เมื่อกี้อะ
แล้วผมก็ต้องมาเจออะไรเนี่ย
หลวงพี่หลวงพี่ช่วยลูกด้วย
นี่ นี่รายการเดอะช็อคนี่รายการเดอะช็อค
หลวงพี่ หลวงพี่ช่วยลูกด้วย
โอ้ยเหลือเชื่อ
แล้วก็ไป แล้วกูก็นั่งหนาวอะแม่
โอ้นี่รายการเดอะช็อคชัดๆ
เออ
เออ
อ่ะเอาเป็นว่ากดกดออเดอร์กันด่วนๆนะครับตอนนี้นะบอกเลยนะครับชื่อหลวงพี่นะฮะชื่อในธรรมชื่อว่าปัญญา
ดูนี่เปลี่ยน นี่ครับคุณแม่แม่ยุคแม่มายุคแม่ เธอเธอดูดูดู
แค่คุณบริจะนั่นกะเก่งใจ
ยุคไหนพูดมายุคไหน
เออ เออหน้าตาคุ้นๆเนาะ
เธอต้องคุณแม่ยุคแม่มา
เออรุ่นไหนวะ
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้ยู่ตรงนู้นเออเฮ้ยเอาเอาเอ้ยเอาเพลงต้อนรับมึงเอาเอาเพลงดีๆต้อนรับต้อนรับ
โอ เอามึงเอาเพลงต้นรับสิ เออมึงยังดีๆ
เดี๋ยวเอาเสื้อปิดหน้าได้ไหม
โอ้ยไม่
สิ
เสื้อปิดหน้าได้ไหม
ได้ครับเอานะครับมา
มึงต้องรุ่นนู่นอ่ะสิบหกปี
เออ เออแห่งความรัก
แห่งความหลัง โอ้ยมาหมดเลย
มาหมดเลย
มาทั้งกวนเลยเว้ยโอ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 ้ย
มาแล้ว แม่นี่
โอ้ยวันนี้มึงดีๆนะมึง
นี่แล้วกูจัดมาด้วย
มึงดีๆนะมึงดี
กูจัดมาด้วยแบบ
แท้กูบอกแล้วเวลาลงดอยมามึงลงเร็วๆแล้วกับกูจัดมันมา
เออแม่บอกบอกก่อนนะ
ปกติแท้ต้องเป็นพระเอก
แม่บอกบอกก่อนนะ
แล้ววันนี้เป็นผู้ไล่มากี่ปี
เออ เออ
ขอเปิดตัว
ไม่ลืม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 
ไหนว่า
ไม่ ว่าไม่ลื
ไม่เลย
ม
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
อุ้ยนี่แบบคุณแม่เร็วๆโอ้
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
คุณพี่ได้บอ
สวัสดีครับ
คุณพี่ได้บ่ได้ได้คุณพี่
คุณพี่ คุณพี่เป็นคุณ
คุณพี่จ้า
โอ้ย
พี่ได้
เออ
ยัง
บอ
ยังคุณนี่ต้องแตะตอนย้อนนะตอนย้อน
ตะตอนย้อนตะตอนย้อน
ย้อน ตะตอนย้อน ตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ตอนตอนย้อน
เหมือน
อะไร
อะไร
อะไรอะไร
มัน
แท็กคงจะ
มึง
การ
ได้แล้วเปลี่ยน
มึงล้วนรุ่น
อะไรการ
มุมละ
ล้วมรุ่นอย่างมึงมึงเก่งใจกล้านี่ผู้จัดหนาผู้จัดหนา
เออ ได้ได้ได้ครับผมวันนี้มีอะไรมาให้เราได้ได้ได้ซื้อกันครับผม
ค่ะขอเชิญค่ะ
จะถามว่าวันนี้ทำงานทั้งวันเนี่ย
โอ้โห
ตื่นหรือยัง
อ่ะ
ตื่นหรือยังเข้าส้วมหรือยัง
วันนี้เหรออุ้ยยังนะ
ยังไม่ไม่ได้เข้าครับแม่ยังไม่ได้เข้าพี่
ยังนะ ยังนะ เออ
อ้าวธาตุหนักนี่
ยังไม่ได้เข้า
มันไม่ได้นะธาตุหนักคุณแม่
ธาตุหนักนี่อ่ะ
ธาตุหนักค่ะคุณพี่คุณพี่ธาตุหนัก
โอเค
โอ้ยธาตุหนัก
ธาตุหนักคุณพี่
จะหนักกับดิฉันเป็นไป
มา
อ่า
ได้ยังไง
คุณพี่
เออ
ดิฉันตั้งเจ็ดสิบกว่าโล
ครับ
อ้าว
ใช่ไหม
ว้าย
จะธาตุหนักกับดิฉันได้ยังไง
มาอ้าวมาเตือนคุณพี่คะ
ดิฉันจะเล่าเรื่องธาตุหนักให้ฟัง
อ่านเล่าเลยค่ะ
เออเออมาเอาไป
คือดิฉันน่ะเป็นคนไม่ค่อยกินเลยไม่ค่อย
อ่า
โอเค
ไม่ค่อยกินผักผลผักผึกอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
เสร็จแล้วมันก็จะแบบอือก็ไม่ค่อยออก
เนี่ย
เออ
มันก็จะเป็นแบบหัวกระสุนน่ะ
แล้ว
อ่า
หัวกระสุนหัวกระสุนหัวกระสุน
อือกระต่าย
เออแข็งแข็งเลยแข็ง
เออ เออ
เออ
แข็งแล้วพอมันรวมกันเนี่ย
อ่า
จะไปไหน
ใคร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 พิมพ์มาด่านะอย่านะแม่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 กูนะ
ไหนนะ อย่าอย่าอะไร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 
แม่เขาพิมพ์บอกว่าเออรวมกันสี่ร้อยปีเดี๋ยวกูด่านะ
อะไร
เออ
เดี๋ยวแม่กูด่านะ
เออ
มึงด่าแล้วเว้ย
อย่านะอย่านะอย่านะเว้ย
กูห้าร้อยต่างหากกูห้าร้อยต่างหากเฮ้ย
อย่านะเว้ยไอ้ไม่ใช่สี่ร้อยห้าร้อยเว้ย
เออ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
พี่แอนพี่แอนพี่แอนทองและพี่ต่างๆพี่ชมพู่พี่อะไร
เฮ้ยได้ยังไง
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ
อะไร
พวกแม่แม่นางเอกอ่ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยผู้จัดยืนอยู่นี่
เพิ่งยี่หกเองมาสี่ร้อยไง
ยังไม่ได้ขายเลยเลยพูดไปพูดไปต่อ
เออ อ่ะเสร็จแล้วมันก็เป็นเม็ดเม็ดเม็ดออกมา
แม่แม่เน้นขายไม่เน้นหานะเว้ย
เออ แต่พูดถึงสระอือนี่มันก็หาแล้วนะ
เออ
เอามามันก็รวมกันไว้รวมกัน
ไม่เป็นไรไปเลย
ศักดิ์สิทธิ์จริงนะ
เอาเลยเอาเลยอ่ะลองเลย
เดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยววันนี้จะเอาท่านตั้งตรงนี้
ได้เลยค่ะพี่แค่บอกเลยว่าถ้าวันนี้นะผมปังนะไลฟ์ผมปังนะเดี๋ยวผมจะเต้นแก้บน
ถ้าวันนี้ไลฟ์ผมปังนะเดี๋ยวผมจะซื้อ
เต้นเพลงเมลอน
ฮะ
เต้นเพลงเมลอนแก้บน
เอาให้กูเต้นเพลงเมลอนแก้มนพ่อพ่อต้องมาคุยกันก่อนนะถ้าวันนี้ผมปังเนี่ยเดี๋ยวผมจะเต้นเอ่อเมลอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอากล้วยมาถวายแล้วก็น้ำดงน้ำแดงน้ำเขียวนะพ่อนะโอเคนะพ่อรู้เรื่องนะ โอเคแต่ถ้าไม่ปังเนี่ยพ่อพ่ออยู่ในกล่องเหมือนเดิมนะ อยู่ในกล่องเหมือนเดิมนะรู้เรื่องนะ เราเคลียร์กันแล้วนะ ไม่ได้มานั่งยิ้มอย่างเดียวนะโอเคนะ
มีแต่คนบอกว่าเต้นมัดจำหลวงพ่อก่อนหลวงพ่อหน่อย
นี่ ฮะ
เต้นมัดจำ
เต้นมาจำหลวงพ่อด้วย แม่ แม่มาเต้นมาจำหลวงพ่อก่อนเร็ว
เล่นยังไงวะ
เขาชอบมาก
เขาบอกว่าเต้นมาจำหลวงพ่อแล้วเดี๋ยวหลวงหลวงพ่อจะให้
เอาเพลง
ไม่ใช่แม่หนูนะ
หลวงพ่อละหนึ่ง
เต้นมาจำหลวงพ่อก่อน
เออมา
มามาจำมาจ้าจริงจา มาจำมาจ้าจริงจา
บ้ามันไม่ตลกแบบนั้นสิเราต้องให้มันศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยนะ
ไม่ไม่เขาบอกว่าเขา
ท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านชอบ
แม่แม่ชอบชอบชอบเต้นมา
จัดไปค่ะ
ชอบจิงจา
จ้ามา
จัดไปค่ะ
อ๋อ
จำมาจ้าจริงจา
โอเคได้
เดี๋ยวดูสิมีมีคนจะบูชาไหมจำมาจ้าจริงจามาก่อน
อ่ะมีคนจะบูชาไหมอ่ะเชิญค่ะ
อ่าดูสิ
ห้าสี่สามสองหนึ่งกดบูชาเลยค่ะ
ท่าน ครับมามา
ใครได้บูชาขอให้มีความสุข
จ้ามัน
เอ้า
โอ้ my god
เต้นมาจำมันเต้นมาจำ
เออนี่ไงนี่ไงความสุขบังเกิดแล้วนะคะองค์ศรีคาเชียนันนะคะเทพแห่งความสุขเทพแห่งความสนุกสนานนะคะความสำเร็จปัญญานะคะมาแล้วค่ะ
ดังๆหน่อยก็ได้ดังๆหน่อยก็ได้ อ่ะมีเพลงครับ อ่ะ
เอ้ยนะ
อ่ะโอเค
โอเค
เดี๋ยวคุยกับท่านเขาบอกว่าปังมากต้องขอท่านถ้าท่านไม่ถ้าท่านไม่ได้นะท่านลงกล่องนะ
ขอวันนี้ล้านหนึ่ง
วันนี้ร้านหนึ่งนะท่านถ้าวันนี้ไม่ได้นะท่านลงกล่องนะ
ขอล้านหนึ่งนะท่านนะ ขอล้านหนึ่งค่ะท่าน
ป๊าป๊าให้ไปเลยป๊าป๊าให้ไปเลยล้านหนึ่ง
เออถ้า
ถ้าได้ถึงล้านหนึ่งดิฉันจะขออนุญาตบูชาท่านเลย
ให้เกินล้านไปเลยของพ่อ
อืม
บูชานี่บูชา
ไม่ต้องให้ถึงก่อน
ท่านท่าน
ของพ่อให้ยอดล้านหนึ่งเลยค่ะแล้วพี่แท็กเต้นเมลอนนะคะเมลอนหน้าไหลเมลอน
ขอให้ล้านขอให้ได้ประมาณ ล้านต้นขึ้นไปล้าน
เออ
หน้าไหลเมลอนหน้าไหล
ขึ้นไปได้เลยบูชา
อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูลองดูลองมาตั้งตรงนี้เลย
เออ
นะครับผมอ่ะมา ขอบคุณมากนะเธอ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เนี่ย วันวันมีกระจามาจ้าจิ้งจาคุณเนี่ย แล้วถ้าไม่ได้นะหลวงพ่ออยู่ที่เดิมนะ
เออ
เออ มา โอเคนะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเธอเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวจะอะไรเหรอแม่อะไรอะไรเหรอ
ทุกคนและขอเปิดตัวพบกับนางตานีประจำประเทศเวทีนี้ค่ะ
แต่ยังไม่มีเพลงนะ
อ่ะเร็ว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 พวกมึง
อ่ะ ขอทุกคนขอ
เตรียมตัวก่อนเดี๋ยวตอนนี้กำลังทุกคนกำลังเตรียมตัว
ขอขอขอเปิดตัวให้กับปอบผีฟ้าจ้ะ
ปอบ บอกใครกับใครอะมึงบอกบอกเลย
วันเนี้ย
สวัสดีเจ้า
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 สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าพี่
วันนี้วันนี้อีเมยมาเดี๋ยวเจ้าวันนี้อีเมยมา
อีเมย เดี๋ยวเดี๋ยวอีเมยจะ
อีเมยเวอร์ชัน
ฟ้อนเดี๋ยวอีเมยจะฟ้อนนี่ฟ้อนนี่ฟ้อนฟ้อนฟ้อนพระจันทร์ฟ้อนพระจันทร์
อีเมยเป็นเวอร์ชัน อีเมยเวอร์ชันสาวเชียงใหม่
เออ
วันนี้พระจันทร์เต็มดวงหน้า
เออ
พระจันทร์เต็มดวงเดือนเป่งสวยงามอลัม เดือนเป่งวันนี้
สามสิบเจ็ดออเดอร์แล้ว
นี่สามสิบเจ็ดออเดอร์นี่แม่อย่างหงุดหงิดดิ
สามแปดแล้วนี่
เนี่ยหงุดหงิดทำไมเนี่ยก็ไอ้ก็ก็ขายได้อยู่เนี่ยจะหงุดหงิดทำไม เออ
เผื่อไว้ชั้นไหน พ่อจ๋าไม่ได้ชั้นมา ลอยกระทงแบบ สบู่แดงเหลือหนึ่งแถมหนึ่งเหลือร้อยหกสิบเก้า
อะไรนะ
สบู่แดงหนึ่งแถมหนึ่งเหลือร้อยหกสิบเก้า
ไอ้ที่เหลือมันได้คูปอง TikTok มาหรือคูปองใครวะ
แม่ร้อยหกสิบเก้า
แล้วกูต้องชดใช้ไหมเนี่ย
กันแดดเหลือร้อยหกสิบเก้าอีก
แล้วกูได้กำไรไหม
ก็ได้
ไอ้ชิบหายไม่ได้
ก้านหอมเหลือร้อยหกสิบเก้า
ไอ้ชิบหายตายห่าแล้วกูจะแสดงขนาดนี้น่ะ บัตตังมึงไปดูดีๆนะ
แต่ว่าแม่บอกแล้วว่าธุรกิจต้องไปต่อใช่
เนี่ยทุกคนรู้หมดทุกคนต้องไปต่อเนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยทุกคนบอกว่าใช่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 
แม่
โอ
แม่ปกติ้โกโก้แม่ขายเท่าไหร่
ก็ก็สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยสามสิบเองตอนเนี้ย
เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยสามสิบ
เออพอได้อยู่ แต่ถ้าจะต่ำกว่านั้น
แต่สบู่แดง สบู่แดงร้อยหกเก้า
มันมีแต่ เหรอร้อยหกฮะ
ร้อยหกเก้า
ร้อยเก้าเก้าสองก้อนนี่มันก็หรูแล้วนะ
ร้อยหกเก้าพอ
แล้วร้อยหกเก้าแล้วใครจะชดใช้อ่ะ
พี่แท็ก
ผีป้า ว้าวแม่แม่เมื่อกี้แม่เอา
แท็ก แท็กแท็กแท็กเป็นดารา
ไม่เขาจับมือกันแล้ว
แท็กแท็กเป็นดาราแท็กจะมาหู้กับไรขาดทุนฉันเป็นนักธุรกิจฉันหู้กับไรและกับขาดทุนคนเฮาถ้าเกิดขาดทุนมึงอยู่ก็ได้สินค้าไปแบบที่ได้เข้าใจก็คนเฮาน่ะมึงจะมานั่ง
แล้วร้อยหกเก้าได้กำไรไหมครับ
ได้
ได้เนาะ
ได้หกสิบบาท ได้สิบบาท
ไม่ใช่ที่มันเหลือร้อยหกสิบเก้าเพราะว่าช่องพี่แท็กมีคูปองลดสามสิบบาทครับอ่า
เหรอ อ๋อพี่ไม่ต้องจ่าย
ใช่
อ๋อ
เข้าเนื้อ
เออเข้าเนื้อ
ก็เนื้อแม่อย่างเดียว
การกำไรต้องมีการเข้าเนื้อใช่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 
อืม
ใช่
นะ
วันนี้มีโปรลอยกระทงไหมเข้าไปถามมา
มีโปรลอยกระทงจ้าทุกคนนะจัดโปรลอยกระทงจ้าวันนี้จะมีสินค้าดาราแล้วก็อะไรต่างๆพาเหรดกันมาเยอะแยะเลยนะจ๊ะเอาทุกโปรปล่อยผี
ถูกต้องจ้า โปรปล่อยผีปล่อยแม่คนเดียวเนี่ยปล่อยปล่อยผี
ฉันจะบอกให้นะ
ว่า
ตามโบราณราชประเพณีและตามโบราณของประเพณีนะ
เออ ว่า
ตามล้านนาเขาบอกกันนะ
ว่า
วันที่จะเป็นวันลอยกระทงนั้นนะเป็นลักษณะของการลอยสังขารลอยความชั่วลอยต่างๆลอยอะไรต่างๆลอยไอ้สิ่งที่สกปรกออกไปลอยสิ่งเพราะฉะนั้นรวมทั้งผีสางนางไม้อะไรต่างๆที่เกาะอยู่กับตัวเราจะต้องลอยออกไปกับน้ำซะเพราะฉะนั้น
ครับ อืมอืม อืมอืม อืม ใครบอกใครบอกว่าเอาแม่ไปลอยยายาเอาแยะแม่เป็นคนบอกว่าเอาแม่ไปลอยนี่เอาแม่ไปลอยนี่
เออ เออ
แม่กูไม่ใช่ปลาไม่ใช่ลอยกระทงนี่นี่เอาแม่ไปลอยได้ยังไงแม่นี่มีคนเดียว
เออ มึงมึงบอกไปมึงบอกไป
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกนะบล็อกนะ
มึงบอกไป มึงบอกไป
เอออย่านะแม่กูเนี่ย
มึงมึงมึงบอกไปว่าแม่กูไม่ใช่แม่มึง
แม่กูไม่ใช่แม่มึงเอาไอ้นี่จะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาแม่กูไปลอยได้ยังไงแม่กูไม่ใช่กระทงไอ้เวนโถยกลัวตัวกูปะล่ะเนี่ยเดินทุบกูปะล่ะเนี่ยทุบทิ่มเลยโถ
อ่ะอีนี่มึงจะเอาแม่กูเออเอาเอาจัดหน้ามึงเยอะเหี้ย เออเว้ย มึงควรใจนะมึงอ่ะเออเออ ไม่ทุกจริงเลย
เออ
แม่กูนึกว่าไม่ได้แม่มึงอ่าเออมึงจะทำกับแม่กูเหมือนกับแม่มึงไม่ได้นะเว้ยเออนี่ขอโทษ
เออมา ใช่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 เออเออแม่กูขี้เมาด้วยป้าแม่ป้า
เออ เออบอกขี้อ่ะอย่าส้นตีน
แม่กูขี้เมาด้วยเออป้าป้าพี่เติ้ลมา
เดี๋ยวมาเจอกับพี่เติ้ลนะ
พี่เติ้ลสวัสดีครับเนี่ยแม่พี่เติ้ลมา
สวัสดีพี่ตั้นค่ะ
เติ้ลมาเติ้ล
ไปนะคะมาตรการต่อไป
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนแบบมันรวมรุ่นอะรวมรุ่นแบบโอ้โหเหมือน
ใช่
กูปวดหัว
สามสามคนสามร้อย
สามคนโอ้โหรัตนโกสินทร์จ้ะรัตนโกสินทร์จ้ะทุกคน
กูจะบอกก่อนว่านี่กูจะบอกก่อนว่าพวกมึงจงมีชีวิตให้ยืนยืนอย่างพวกกูเถอะ
เออ
และมีความสุขอย่างพวกกูเถอะคำถามก็คือกูกลัวว่าพวกมึงเนี่ยจะอายุไม่ยืนถึงเท่ากูเนี่ย
เออ ใช่ใช่แล้วก็เลยเอาผลิตภัณฑ์นี้มาให้นะครับนี่คือแพมเพิร์สคนแก่ให้แม่นะครับนี่แม่แม่ควรใช้แม่แม่แม่ควรใช้นี่
มึงจะไม่ค่อยมาก่อนดิ
ไม่เอาไม่เอาแม่เลยแหละนี่นี่แม่โอ้แม่ใหญ่กว่าน้ำ นี่นะฮะนะครับผมนี่เออเหมาะเมื่อกี้เหมาะมากลืมเอาไว้ใช้ลืมเอาไว้ใช้นี่
แพท อันนี้มันเทมเพิร์หรือหลังคาบ้าน
แพมเพิร์สแพมเพิร์สแม่
มึงทำไมมันใหญ่อย่างนี้วะ
เดี๋ยว ขอขอชื่อผลิตภัณฑ์ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวก่อน
ผลิตภัณฑ์อะไร
ชื่ออะไรนะพี่
โอยาโกโกะ
แม่เราพูดสิ
โอยาโกโกะ
โอยาโกโก โอยาโกโก
โอเค
super soft
อ่าอันนี้ สามารถสามารถเอ่อรับน้ำได้เยอะไหม
super soft
เยอะมาก
แม่เดี๋ยวมาสายยางมาแม่ถ้าสมมตินะแม่ถ้าสมมตินะแม่แบบอันให้แม่
ทำไมแล้ว แพ้มึงใส่เลยมึงเจอกูกะมึงใส่เลยกะมึงใส่ง่ายมึงใส่ง่ายลองพอแล้ว เออมันเป็นจะไงมันพอแล้วมันเป็นจะไง
นี่เทปค่ะพี่แท็กมีแบบมันเทปนะคะ
มันใส่ยังไงวะ
มันเป็นจะไงมึงร้องเออ
มันเป็นเทปค่ะ
เออเออ
เป็นเทปแล้วแปะข้าง
เอาเอา
เป็นเทปเป็นเทป
กูเป็นอันอันซะแล้ว กูอันอันซะแล้ว
สมมติสมมติแค่สมมติเราแก
เออ เออ
สมมติเราโตแล้ว
เออ
อันนี้มันไซส์
เออ
M อ่ะ
เออใส่เอ็มเขาอันใหญ่มาใหญ่มาที่
เออ
เอาอันใหญ่มาหน่อย
เออ
เออใหญ่มาใหญ่มาเออใหญ่
เออ เอาเอาไปเอามากู
เปิดได้สองอันเลย
มึงตัวใหญ่เนาะเออมันใหญ่นี่หว่าโอ้ไม่รู้เรื่องเลยเอาไป
เอออ่ะอ่ะ อ่ะเออเออมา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 เออเอาไปเอามาไออันอันกูก็ขายแล้วตอนนี้อันอันกูก็ขายแล้วโอ้โห
เออ
พาพจน์กูหายหมดเลยตรงไอ้สักไม่ได้คุยอะไร
ทุกคน บ้านไหนบ้านคุณต้องมีพ่อใช่ไหมบ้านคุณต้องมีแม่ใช่ไหมคุณต้องมีย่ามียายแหละเพราะฉะนั้นมึงจัดไปค่ะตัวนี้แพมเพิร์ส
ได้ ได้ นี่ง่ายเดี๋ยวไม่ต้องคุยกับเขามาดูก่อน เออแม่ดู
มันมันเก็บมันจุได้เท่าไหร่คะ
อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยซีซีค่ะ
ไหนดูสิ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยซีซี
กับน้ำเท่ากับน้ำสิบแก้วเลยค่ะ
เท่ากับน้ำสิบแก้ว
ใช่
เกินนะ
แก้วที่หนึ่ง
แก้วที่หนึ่ง
แก้วที่สอง
แก้วที่สอง
แก้วที่สาม
แก้วที่สาม
แก้วที่สี่
โอ้ยย้อยแล้ว
เออมึงรอเนี่ยแก้วที่ห้า
โอ้ย
เฮ้ยมึงลดว่ะ
แบบเฮ้ยแม่งเฮ้ยมันซึมซับได้ดีเลยอ่ะ
เฮ้ยแท้เกิดว่ะโอ้มันซึมซับมันเก็บหมดเลยว่ะเออแก้วที่ห้าแก้วที่หกแล้วก็แก้วที่เจ็ดอ๋อแล้วแก้วที่แปดแก้วที่เก้าแล้วก็แก้วที่สิบสิบแก้วอ๋อ
เออ โอ้ยเยอะนะเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเลยอ่ะดูดิ
เลิศมาก
ผมมันหน่วงมันหน่วง
มึงบ้านมึงต้องมีพ่อแล้วบ้านมึงต้องมีแม่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีพ่อมีแม่และแม่แก่ชรามึงต้องช่วยดูแลพ่อแม่แบบนี้เลย
เฮ้ยแต่มันเฮ้ยเฮ้ยมันได้ดูดิมันหน่วงเยอะมากทุกคนมันหน่วงเยอะมากจริงเออ
เออเออเลิศนะคะ
เออแล้วนี่ใครใครบอกว่ากูเป็นนางตะเคียนใส่ไปว่าที่ไหนแล้วกินแม่งเลย เออมันใช่ไหมนะไม่ใช่เฮ้ยแต่มันดีเฮ้ยมันซึมซับได้ดีมากเลยเธอ
เราทำมาจากใยไหมนี้เลยค่ะ
เออ
มันเลิศมากเลยนะคะอธิบายเลยค่ะคุณสมบัติค่ะเชิญค่ะ
คุณสมบัติ
เป็นขายอาตมากินสองผัวเมียเร็ว
เออลองลองดูซิอ่ะ
เบิร์ดคำซีว่าวแล้ว
อดีตค่ะอดีต
อุ้ยอุ้ยพี่พี่เออ
ไอ้เขาก็ง้ออยู่เราน่ะ
เออ
อันนี้เขาก็ง้ออยู่โถพี่ยาก็
อ่ะพี่ยาก็จะช่วยอะไรยังไงอะไรก็ว่ากันไป
ทำไมหน้ามึงเบอร์
เออเออไม่ไม่ต้องเออ
เอ้ยพี่เขยมึงหน้าดีๆสิ
เออก็ไปอยู่เนี่ยพี่สไปพี่เขยพี่
เขาก็ไม่รู้จะพูดอะไร
มอง
อะไรนะ
มองไม่เห็นหน้าเมีย
เออก็อยู่ตรงนี้ก็เป็น
ตรงนี้ไม่มีเมียพี่จ๋า
มีแต่อดีตนะพูดแต่พูดแต่
มีแต่อดีตเมียจ้า
เออ
มีแต่อดีตเมียจ้า
เอ้ย
ก็นั่นแหละสองวันก็อดีตก็คืออดีต
เออแล้วพรุ่งนี้ล่ะ
เป็น
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นเรื่องของอนาคต
อ๋อพรุ่งนี้เป็นเรื่องอนาคตไว้เริ่มอ่อนแล้วพี่
ไม่แต่หมายถึงมันก็คืออดีต
เออ
อยู่ดีสิ่งแหม
อาจเป็น
เออ
เพราะเรา
เออ
คู่กันมาแต่ชาติไหน จะรักรักเธอตลอดไป เป็นลม
อะไรนะ
เดี๋ยวโดนด่า
อะไรแล้วพี่เป๊กพี่พี่เป๊กไลฟ์อยู่หรือเปล่า
พี่ปิ๊กแล้วอ่ะ
พี่เป๊กไลฟ์อยู่หรือเปล่า เมื่อวานเรียกเมื่อวานจะเรียกไอ้แท่ง
เรียกไอ้เป๊ก
ด็อกเตอร์ก็มองก็มอง
พ่อแม่
เพราะเรา
กับแก้มหน่อย
คู่กัน แต่ชาติไหน จะรักรักเธอตลอด
มีเพลงโป่งหินเหล็กไฟ
เดี๋ยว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 
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
โอเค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 ขายของขายของก็เอาเอาขายของขายของสิเอาไปของขายของสิ
สิ่งแหม
อาจเป็น
เออ
เพราะเรา
เออ
คู่กันมาแต่ชาติไหน จะรักรักเธอตลอดไป เป็นลม
อะไรนะ
เดี๋ยวโดนด่า
อะไรแล้วพี่เป๊กพี่พี่เป๊กไลฟ์อยู่หรือเปล่า
พี่ปิ๊กแล้วอ่ะ
พี่เป๊กไลฟ์อยู่หรือเปล่า เมื่อวานเรียกเมื่อวานจะเรียกไอ้แท่งมาเรียก
ไอ้เป๊ก
ด็อกเตอร์ก็มองก็มอง
อาจเป็น
พ่อแม่
เพราะเรา
กับแก้มหน่อย
คู่กัน แต่ชาติไหน จะรัก รักเธอตลอด
มีเพลงโป่งหินเหล็กไฟ
เดี๋ยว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 
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
ไปไป
เอาเพลงอะไร
โอเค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 ขายของขายของก็เอาเอาขายของขายของสิเอาไปของขายของสิอ่ะเหมือนแบบออกมาจาก แต่ต้นไม้อ่ะ แม่เหมือนไหม แม่
นางตานี นางตานีหรือนางอะไรวะ
นางตานีครับ
กะว่าจะเออกะว่าจะเหมือน สวยๆต่อ กลมกลืนกับต้นไม้เลยเป็น
ตัว
อะไรอ่ะ ชัดเลย
นี่มันตัวอะไร
ชีวิตชีวิตเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแม่เดี๋ยวรอดูแม่ทุกคน
ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
ไม่เป็นตัววันนี้ไม่ได้ไม่ไม่เคยเป็นตัวของตัวเองเลยดูสิ
เดี๋ยวขายของแม่แล้วก็เดี๋ยวมาขอหา
ได้
ทุกคน
แม่จะมุดไปไหนล่ะ ขออนุญาตให้แม่เติมแป๊บนะกดหัวใจมากดหัวใจมาทุกคนกดหัวใจมา กดเยอะๆเลยทุกคน
หัว
ทางตอนนี้แม่มาแล้ว นี่นี่กลัว
กดไปทุกคนกดไป ไม่ไหน
อ๋อมันเป็นเรากดกดยังไงมันขึ้นเหรอ อ๋อ ออกมา โอเคทุกคนมาแม่ขายของแม่ด้วยโปรอะไรแม่มานี่ขึ้นมาที่โปรของแม่เลยโปร
สบู่แดงร้อยเก้าเก้าโปรแม่อยู่ หรือ
อย่าเลยวันนี้กูโดนด่าทั้งวันแล้ว
เอาเหรอ
ทุกคนฝากกดหัวใจรัวๆด้วยนะครับ วันนี้กูโดนด่าทั้งวันแล้ว โดนด่าจนไม่รู้จะโดนด่ายังไงแล้วทุกคนใครอยากได้ของแม่กดซื้อหน่อยแล้ว นะ ไปนะฮะ วันนี้แม่มาแบบมาเลยมาแบบงงๆอ่ะ
มาทุกคน
อะไรอ่ะแม่มาแล้วเนี่ย นี่เข้ามาสิ ปอบผีฟ้ามาแล้วเธอ
สบู่แดงหนึ่งแถมหนึ่งจ้าตอนนี้
ขนาดไม่มีเพลงยังขนาด
เพลงไม่มาเลย
เออ
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับจ้าและใครก็ตามที่ไปลอยกระทงในวันนี้นะจ๊ะกลับมาเธอต้องคัน
อืม
กลับมาเธอต้องคันเธอต้องล้างตัวด้วยสบู่ดำและสบู่แดงสบู่แดงดรมัลลิกาตอนนี้มีตะกร้านี่จ๊ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก้อน
เมื่อวานรวยแล้วเมื่อวานแม่รวยแล้ว
เออรวยย่าอะไรล่ะโอ้โหย่ากำไรหายทุนหดเลยทุนหายกำไรหด
ทำไมก็แม่รวยอ่ะ
ถูกเป็นเป๊ะนี่นะ เออ
ก็แม่รวยแล้ว
จัดไปค่ะ คุ้มค่าแรงพนักงานน่ะไม่ได้กำไรเนี่ย
เออ
มึงต้องขายอย่างมีกำไรทำธุรกิจแค่
เอาเอาจะรวย
การทำธุรกิจเนี่ย
พระจันทร์สวยพระจันทร์สวยนี่แม่พระจันทร์สวย
ข้างหลังคือพระจันทร์จริงๆไม่ใช่พระจันทร์ยิ้มจ้ะ
เออไม่ใช่ เอ ไอ นะเฮ้ย
เออเป็นไม่ใช่พระจันทร์จริงๆ
ไม่ใช่จริงๆนะ
เออเป็นพระจันทร์จริง
นี่เขาบอกว่าแม่สวยมากโอ้ยคนนี่แต่งตอนแรกว่าจะเป็นเออนางลอยกระทงเอาไปมาแต่งเป็นปอบไฟฟ้าจ้ะ แต่งเป็นปอบจ้ะ
ๆอันนี้ อันนี้ตั้งใจจะเป็นนางลอยกระทง
แล้วดูผมเนี่ยแต่งตัวจะเป็นเออเป็นนางตานีจ้ะ
ได้ข่าวว่าเทศมนตรีเชียงใหม่เนี่ยเขาจัดงาน
ใช่จัดงานสวยใช่
ลอยกระทง
ได้ข่าวว่าคนแน่นใช่
เออกูก็เลยแบบว่าตั้งใจว่าตอนแรกจะไปเชียงใหม่
เป็นสาวเหนือเป็นสาวเหนือ
ตอนยอนตอนแรกก็จะไปเชียงใหม่
เออ
ปรากฏตกเที่ยง
ไว้
ขึ้นเขียงมาตัน
เออเครื่องบัตตัน
โอเค
เออ
ตามนั่นมาสู
ครับผมอ่ะอ่ะทุกคนนะฮะ
ไปนะจ๊ะจัดไปนะจ๊ะจัดไปนะจ๊ะ
วันนี้อาจจะเอานอกสถานที่นิดนึงเอาสถานที่นิดนึง
นอกสถานที่จ้า
นะครับผมของแม่ไปก่อนนะสบู่นะ
จัดจ้าจัดจ้า
เออคนซื้อสบู่ก็เยอะแล้วมั้งแม่
ใครอยากจะได้อะไรก็ว่ามาเลยจ้านี่เออ
จ้าเอาเลยจ้าวันนี้มีของแถมนะฮะไม่ขายอย่างเดียวคือไม่ขายพระจันทร์นะครับ
จ้าวันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนไหนว่ามาซิไหนว่ามาซิ
เออ เออ
ใครลอยกระทงอยู่ที่บ้านใครที่ไปลอยตามดาวอังคารแล้วก็ใครที่ไปลอยเอ่อตรงไหนไหนว่ามาซิ ไหนว่ามาซิไหนว่ามาซิกดไปเลยจ้ากดไปเลยจ้ากดไปเลยจ้า อ่ะไปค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 ่ะอันนั้นถ้าเกิดมันไอ้กระดานมัน